เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่า Google Gemini ใช้ Imagen ทรี ในการสร้างภาพได้แล้วแถมมีความเด็ดตรงที่สามารถแก้ไขภาพผ่านการ prompt ได้ด้วย เปิดมาตั้งแต่ Google I โอ กลางปีนะครับ น่าจะอัปเดตมาสักประมาณครึ่งเดือนเนาะว่าใช้ Imagen ทรี ในการสร้างภาพได้แล้ว เข้ามา Google Gemini เวอร์ชันฟรีด้วยนะ สร้างภาพแมวให้หน่อย ช่วงนี้กำลังเห่อแมวของตัวเองมากๆนะครับ สร้างภาพแมว Exotic Short Hair สีขาวครีม ดูซิว่าจะเหมือนลูกชายผมหรือเปล่านะครับ นี่พิมพ์ไปแค่นี้เลย อ่า อุ้ยหน้าตาคล้ายๆอยู่นะ นี่ตัวจริงมันแบบนี้น่ารักปะละเอาลองตัวนี้ก่อน สิ่งที่เขาโน้ตมาให้เราครับ จินตนาการเราไม่มี limit อยากจะแก้ไขตรงไหนพิมพ์ไปเลย เปลี่ยนฉากหลังเป็นบ้านมูจิ Imagen ทรี เร็วมากๆเลยเนาะ ซูมเอาหน่อย อ้าว ไม่ได้ เปลี่ยนฉากหลังเป็นอยู่ในป่าเห็นด้านข้าง ความน่าสนใจคือเนี่ยครับ ไม่รู้ทำยังไงนะ แต่หน้าตาเหมือนกันทุกตัวนะ นี่นะครับ มี diff กันเรื่องความอ้วนอะไรนิดนึง แต่โดยส่วนใหญ่ element ส่วนใหญ่คล้ายๆกันเนาะ สร้างคอนโดแมวให้ตัวนี้ปีนนะครับ อ่า เห็นไหม มันก็พอได้อยู่เนาะ จริงๆ ภาพออกมาเนี่ยสมจริงมากๆ เดี๋ยวลองสร้างคนดูครับ สร้างรูปคนอุ้มแมว อืม ใช้ไม่ได้ครับ ล็อกโมเดลไว้ว่าเมื่อไหร่ที่สร้างภาพบุคคลจะต้องจ่ายใน Gemini Advanced เท่านั้น ซึ่งตอนนี้น่าจะยังไม่มาไม่แน่ใจนะ เหมือนจะยังสร้างภาพคนไม่ได้ เพราะว่าดราม่ารอบที่แล้วตอนเป็น Imagen ทู อยู่ก็คือ บอกให้สร้างคนในประวัติศาสตร์ แล้วก็ผสมเชื้อชาติกันไปกันมาเนาะ ก็เลยดราม่าระดับโลกไปเลยนะครับ ก็เลยปิดไปครั้งหนึ่ง เพิ่งกลับมาเปิดเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาเนาะ Imagen ทรี เนี่ย เอาจริง Quality โหดมากๆ โดยส่วนตัวแล้ว Better Text Rendering ด้วยก็คือสามารถใส่ text ลงไปในภาพได้ด้วย อ่าแมวผมชื่อสติเนาะ ลองเพิ่มปลอกคอให้มีคำว่าสติอยู่ในนั้นนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมอุ้ยมีปลอกคอแล้ว แต่ไม่เห็นน่ะ ขอให้ป้ายชื่อในปลอกคอชัดว่าสติเนาะ อ่ามาแล้ว อืม ใกล้ๆเบอร์นิดนึง error นิดนึงนะครับทำไมได้อีกเขาบอกว่า Imagen ทรี เนี่ย มันละเอียดมากๆเอาลองอ่ะภาพคนยังไม่ได้เนาะ เอาเป็น Illustrate นะครับ Cinematic เนาะ ลองเป็นอันนี้ไหม ปกติเราก็ต้อง challenge นะครับว่า prompt แบบนี้เป๊ะๆจากหน้าเว็บของเขา ถ้าเรา gen ใหม่มันจะออกมาเหมือนกันไหม ลองดูครับอ่าออกมาแล้ว ยังไม่เท่านะ ความละเอียดนะ หรือเราไม่ได้จ่าย Gemini Advanced ก็ไม่รู้นะครับ ไซส์เป็น สิบหกต่อเก้า ได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่ได้เออสวยเท่าภาพหน้าเว็บไซต์ขนาดนั้นเนาะ ลองอีกอันหนึ่งภาพนี้ อู้โอ้ได้อยู่ อ๋อ ถ้าเป็นภาพตระกูลนี้นี่คือได้อยู่เลย แต่คุณภาพอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ อืม ใกล้ๆเคียงเลย หรือแม้แต่มังกรอันเนี้ยเมื่อวานก็ลองแล้วก็ค่อนข้าง นี่มังกรอันนี้ ดีทีเดียวครับ ดีทีเดียว Sizing ได้เท่าไหร่ อ๋อ ถ้าเรากดดาวน์โหลดมันจะเป็น full size มาให้เรานะครับ เดี๋ยวมาดู sizing กัน ทุกคนดู sizing นี่ สองศูนย์สี่แปดคูณสองศูนย์สี่แปด เลย ก็คือ เอาจริงก็เอ่อ quality ระดับหนึ่งเลยเนาะ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เนียนไหม เนียนไหม แล้วก็บอกว่าเป็น better text rendering เนาะ ก็คือสามารถเขียนคำลงในภาพแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งที่ลองมาก็ยังไม่ได้พึงพอใจขนาดนั้นเนาะ Ideogram อาจจะทำงานดีกว่านะครับ แล้วเขาใส่ลายน้ำลงไปในการสร้างรูปด้วยก็คือสามารถเช็คได้ว่ารูปนี้เป็นรูปที่มาจาก เอ ไอ เนี่ย SynthID นะครับ แล้วก็ที่สร้างไม่ได้แน่ๆก็คือ Public Figure หน้าคนดังๆเนาะ หรือสิ่งที่มี copyright อยู่นะครับ แต่สิ่งที่หาไม่เจอจริงๆ พยายามหาแล้วก็คือ license The search result don't explicit state of commercial license term for business and commercial use organization virtual to Google Vertex ถ้า developer ใช้ผ่าน Google Vertex เอ ไอ เนาะ น่าจะมี commercial use license แน่นอน แต่ Gemini ปกติกับ Gemini เวอร์ชัน Advanced เนี่ย หาหน้า license ไม่เจอว่าอยู่ที่หน้าไหน บอกแค่ว่า Gemini อัปเดต Imagen ทรี ไปแล้ว ถ้าใครอยากหาเครื่องมือ Text to Image ในการสร้างภาพอีกสักตัวที่ใช้งานง่ายๆ Simple สั่งให้มันแก้ไขได้ แต่ถ้าใครอยากจะสร้างภาพคนนะครับ ต้องจ่ายเงินเป็น Google Gemini Advanced Imagen ทรี ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่น่าจับตามองเลย เพราะออกมาดีกว่า DALL-E ของ OpenAI แน่ๆ เพิ่มความคุ้มค่าของการจ่าย Gemini Advanced เลยจริงๆ